Okay, there's only three of you, so we kind of have the advantage. เราโชคดีเรามีแค่ 3 คน เพราะฉะนั้นพี่พิมพ์วางลำดับไว้ว่าพี่พิมพ์อยากจะเริ่มที่ลูอิส Number two is you.
Yeah, I'm going to jump off.
Number three has a facial expression here. Get up and feeling ของการถ่ายวันนี้ก็คือ ทุกคนจะต้องได้กลิ่นหอมแบบเจ้าชู้นิด ๆ คือหอมแล้วผู้หญิงอยู่ตรงไหนเราจะตามหา Go, Louis, go.
My position is the first position at the highest of the building. So I start off doing my thing, and I smell this girl.
Good. Kachang, go. Smell. Mmm.
ตอนซ้อมนะครับคาจังก็รู้สึกว่าอันตรายนิดนึง แต่ถ้าทำ smooth ได้ก็แบบคงเท่ครับ
Stop. Smell. Breathe. Which way is she going? Good. And then we go.
Today is the time to show everyone that we are going to be strong and working together as a team, work as a team.
All of you run. Yes, you jump. Look cool. พอมาถึงตรงจุดที่น้องปูอยู่เนี่ยพี่พิมพ์จะให้แบบวิ่งเข้ามาคนละทิศคนละทางคัจจัง stop in front of her, give me like cheeky woo, like you're trying to stop her. ด้วยความที่คัจจังนี่เป็นคนที่มีแบบ movement ขี้เล่น พี่พิมพ์ก็เลยเอาตรงนั้นของเขามาใช้ And then smell her, smell her. And then she says something, and then you look at the camera and you say,
Perfume you can wear.
ทีมสุดท้ายแล้วนะครับ เชิญ mentor ซาเนียครับ
Good luck, good luck, good luck. ไว้เจ้า Good luck, good luck, good luck.
Good luck, good luck, good luck, good luck.
Story ที่พี่พิมพ์มีไว้ในหัวนี่ก็เด็กทุกคนเนี่ยจะได้กลิ่นหอม พอได้กลิ่นหอมแล้วได้ผู้หญิงอยู่ที่ไหนทุกคนวิ่งตาม So you come out and I want you to and then jump.
Okay.
Okay, everyone get in place.
เวลาผ่านไปแล้ว 3 นาทีครับ
Louis, can I see you come out of the balcony, please?
อีลุยส์แบบมันเกิดมาเพื่อเป็นมัน photogenic face อะนี่พออีอะไรนะกระจังทำ cornrow แล้วหน้าเป็นเต้าหู้เลยอะ
ก็พยายามทำตามที่พี่เซเนียบอกนั่นนะครับ แต่ไม่รู้ว่าทำได้ที่เขาอยากได้หรือเปล่า
ขอดู Louis ครับ
Okay, so the first time I opened the doors, I was imagining a really beautiful girl that smells amazing, and I was imagining that I have to meet her.
เพราะลุยส์มันตัวสูงอะเลยมันดูตลกอะ
มันเหมือนไอเนี่ย มันเหมือนหนัง adventure อะ
I mean, King Kong does want the girl in the movie, right?
Just show me. I want strength. Oh, smell. Quick smell. Up.
ตุ้มทอง
I'm a Superman, I'm a King Kong.
7 นาทีผ่านไปยังซ้อมกันอยู่นะครับ
Are you ready for take? Are you ready for take? All right, let's go for first take. 3, 2, 1, action. Okay, good, good. Move faster. Faster, jump, quick. Up, up. Kajang, ready, take a breath. Oh, go. Land, bam, take a deep breath, go. Andy, don't forget, go out, do a roll, take a deep breath. Nice, right.
Yo. What's up?
ไม่เห็นอะไรเลย ไม่เห็นอะไรเลย
เดี๋ยวก่อนนะคะ ไฟดับหยุดเวลาก่อนครับ Hang on, we're stopping the clock. We need more lights. Take a deep breath. บอกเขาให้หยุดสิ ภาษาอังกฤษแปลซีวะกูบอกให้หยุด
mentor ห้ามพูดนะครับ ฝากทีมงานด้วยครับ
มาที่นี่ค่ะ เชิญ mentor ออกมา
ต้องมาหยุดเวลาเพื่อที่จะมาเพิ่มแสง แล้วมันก็ทำให้จังหวะพอเด็กเขาแบบเครื่องมัน running ในร่างกายแล้วอ่ะมันต้องมาเบรกอ่ะเหมือนมันก็ทำให้เขาเหนื่อยแล้วมันขัดตอนไปด้วย
สัญญาต้องหันหลังสิครับ
พี่หันไปฝั่งนี้นิดนึงครับ เดี๋ยวมาเตอร์ขอหันหน้าไปฝั่งโน้นครับ
ลูอิสเลือกพลาดไหม คิดว่าเวลาเราถ่าย outdoor เนี่ย สิ่งที่ฉลาดที่สุดคือไปอันดับ2ดีที่สุด
จริง ๆ คนที่น่าหัวเราะเยาะที่สุดแล้วตรงๆนะวันเนี้ยคือทีมโซเนีย <laughs> เพราะว่าขุดหลุมอยากจะให้เราตก คนที่ตกหลุมพรางตัวเอง คือทีมตัวเองนั่นแหละ
ไอ้คนที่เป็นหน้าหัวเราะเยาะที่สุดอะไอ้ภาพที่คนที่ไปไหว้เจ้าตอนเช้าอะค่ะ ไม่ใช้สมองตัวเอง พึ่งแต่ไสยศาสตร์
จับเวลาต่อครับ
Okay, boys, are you ready for take two? Okay, exactly like we did just now, all right, Louis? I'm gonna tell you along the way. Are you ready? 3, 2, 1, action! Go. All right, where is she? Go. Move. Whoop, faster. Whoa. Okay, Kachang, breathe. Go. Jump. Jump. Whoa, go. Andy. Careful. Breathe. Go. Nice one. Louis, you need to come out. The camera moves before you hit the wall.
ไอ้นี่ชอบให้ทำแบบคอมันชอบให้ทำเยอะอะเพราะไอ้หลุยส์ไม่ต้องทำอะไรเลยเล่นหลุยส์เล่นคมๆจบเลยนะ less is more อะ
ใช่ใช่
เพราะมันมีความ over acting อยู่แล้วหลุยส์อะ
พี่พิมพ์เนี่ยบางทีเขากล้าที่จะทำในอะไรที่มันยากกว่า แต่ว่ามันต้อง weight กับความเป็นจริงได้ด้วย เรารู้สึกว่าอย่างนั้นนะ
คนที่เสี่ยงเลยว่าคนที่ฉลาดนะคะ พี่โทนี่เนี่ยแต่ละเทปแต่ละ week ไม่เห็นเสี่ยงอะไรเลยทำอะไรก็ได้อะไรก็ได้ง่าย ๆ หมดทั้งนั้นน่ะ ลองเล่นเกมบ้างดิ
เหลืออีก 4 นาทีครับกำลังถ่าย take สุดท้ายแล้วครับ
3, 2, 1, action!
Breathe. Good. Where is she? Go. ลุยส์เนี่ยก็ภาพออกมาดีไม่ได้ติดที่มันอาจจะแสงมันมืดนิดนึง ตอบโจทย์ตรงที่กลิ่นหอม Okay, breathe. Gotcha, breathe.
สิ่งที่ผมกังวลไว้นะครับ ซึ่งมันต้องดมกลิ่นให้มันชัดทำได้ความจริงก็ทำได้
อันนี้ดี acting ดี
Andy. All right, come on, kids.
หมดเวลาครับ
Yeah, I'm confident of my teammates, Kacha and Louis. We all did a great job tonight. Everything all went to a perfect place, and I think we have a great chance of winning tonight.
All right, boys, I want you to สวัสดีพี่ปู first. And then let's rehearse your end shot, okay? Just come in from here. เราไม่ได้มีเวลาที่จะซ้อมกับปูเลย 5 นาที 2 เทคพี่พิมพ์ให้คัดจังเนี่ยไปอยู่ข้างหน้า เหมือนแบบอุ้ยหยุดก่อนนะครับ แล้วก็หมุนตัว
เหลืออีก 2 นาทีครับ
Alright ขอถ่ายจริงหนึ่งเทคครับ
And action!
Sniff. Four.
Comfort คู่หูของการซักผ้า
Boys.
Perfume you can wear.
Okay. ภาพที่มองไว้ในหัวกับภาพความเป็นจริง มันคนละเรื่องกันเลยอะ
เหลืออีก1 นาทีครึ่งครับ
ชุดนะคะ For the real take, okay?
And action!
จะตัดหน้าปูทำไม
ปู
Comfort คู่หูของการซักผ้า
Louis.
Perfume you can wear.
ทีมโซนยาเป็นทีมที่ 3 ก็เห็นอยู่แล้วว่าปูยืนอยู่นิ่ง ก็ควรจะปรับ pattern ควรจะเปลี่ยน แต่ไม่ได้ทำ
ถ้าพูดง่ายๆเขาอาจจะใช้คำว่าเขลา